นี่ครบ1เดือนนะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับ วันเสาร์ ที่ 9 สิงหาคม 2568 ตรงกับ วันขึ้น 15 ค่ำนะฮะ 15 ค่ำเดือน 9 พรุ่งนี้ก็ เข้าเดือน 10 นี่ครบ1เดือนเต็มแล้วนะครับ จำพรรษามานี่อีก2เดือนออกพรรษาแล้ว แล้ว พระที่เข้าปริวาส ยังจะขึ้นพนัสหรืออะไรไหม
ยังครับ
ยังนะ ทั้งคู่เลยนะครับ มีใครจะเข้าปริวาสไหม
องค์นั้น3 ปี
ไม่มีก็
องค์นั้น3 ปีองค์นี้6 ปี
3 ปีกับ6 ปีนะ <laughs> เปิดเสรีครับ นิมนต์ได้เต็มที่ นะครับ เข้าปริวาส วันนี้จะมาพูด ถึงเรื่องเสขียวัตรนะครับแต่เมื่อวานนี้เรื่องของปาฏิเทสนียสี่ มี4ข้อจบลงไป วันนี้เข้าสู่ เสขียวัตร คือวัดที่ภิกษุจะต้องศึกษาเรียกว่าเสขิยวัตรนะครับ เสขิยวัตรนั้น จัดเป็นอยู่4หมวด หมวดที่1เรียกว่าสารูป หมวดที่2เรียกว่าโภชนะปฏิสังยุต หมวดที่3เรียกว่าธรรมเทศนาปฏิสังยุต หมวดที่4เรียกว่าปกิณกะ มีอยู่4หมวดด้วยกัน 75 ข้อ นะครับ 75 ข้อ 4 หมวด สารูปปฏิสังยุต โภชนะนะ โภชนะ แล้วก็ธรรมะ แล้วก็ปกิณกะ จำได้ง่ายเลย หมวดสารูป โภชนะ แล้วก็ธรรมเทศนา เกี่ยวกับเรื่องในธรรมสิ่งเหล่านี้นะครับ สารูปที่1มี26ข้อนะครับ สารูปที่1 1 ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจะนุ่งและห่มให้เรียบร้อย นะครับ นี่ข้อ1ข้อ2เลยนุ่ง ข้อ2ห่ม เพราะนั้นภิกษุ พึงทำความศึกษาว่าเราจะนุ่งให้เรียบร้อย ข้อ2จักห่มให้เรียบร้อย นุ่งก็นุ่งผ้าสบง นะครับ ห่มก็คือห่มผ้าจีวร นะครับ ให้เรียบร้อย ในข้อที่3 ภิกษุ พึงทำความศึกษาว่า เราจักปิดกายด้วยดีเมื่อไปในบ้าน ข้อ4 เราจักนั่งด้วยดีไปในบ้าน นะครับ นี่ คือไป กับนั่ง คำว่าไปก็คือเดินไปนะครับ เราจะปิดกายด้วยดี หมายความว่าห่มผ้าเรียบร้อยนั่นเอง นะครับ ห่มผ้าเรียบร้อยเป็นปริมณฑล ในตามศัพท์สมัยนี้เรียกว่าปริมณฑล ก็คือปิดกายด้วยดีก็คือห่มผ้าไม่ใช่เปิดผ้าพาดไหล่หรือเปิดอก เห็นพุงเห็นสะดือเห็นอะไรต่างๆก็เรียกว่าต้องห่มคลุมให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับปือไปในบ้านแล้วก็เมื่อนั่งอยู่ในบ้านเราก็นั่งให้เรียบร้อย ไม่เลิกผ้าขึ้นมานะครับ ข้อ5ภิกษุทำความศึกษาว่าเราจักระวังมือและเท้าด้วยดีเมื่อไปในบ้าน นะครับส่วนข้อที่6เมื่อนั่งอยู่ในบ้าน นะคือระวังมือและเท้า เนี่ยเพราะนั้นเราปิดกาย ระวังมือระวังเท้า มาไปหรือนั่งเนี่ยครับใน6ข้อเกี่ยวกับเรื่องอากัปกิริยาแล้วนะครับอากัปกิริยาของเราเอง ข้อ7และข้อ8ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักมีตาทอดลงเมื่อไปในบ้าน และข้อ8พึงนั่งในบ้าน ก็คือการมอง บางคนมองหมุนรอบทิศหมายความว่ามองสอดส่อง ดูเข้าไปห้องนอนอยู่ตรงไหนห้องน้ำอยู่ตรงไหนห้องครัวอยู่ตรงไหนห้องพักอยู่ตรงไหนมีของอะไรตั้งบ้าง อันนี้ไม่ได้คำว่ามีตาทอดลงต่ำหมายความว่าพึงสำรวม อินทรีย์นั่นคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยข้อนี้คุมหมดเลยครับสำรวมอินทรีย์6เมื่ออยู่ในบ้านไปในบ้านนะครับ ข้อ9ข้อ10พระภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่เวิกผ้า ไปในบ้าน แล้วก็นั่งในบ้านนี่คล้ายกับข้อเมื่อกี้นี้นะครับ ปิดกายด้วยดี นะปิดกายด้วยดีระวังมือเท้าอันนี้ไม่ ชัดลงไปเลยว่าไม่เวิกผ้าเมื่อไปในบ้านหรือนั่งในบ้านนะครับข้อที่11 12 11 12ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่หัวเราะ เมื่อไปในบ้าน ไปนะว่าคือกำลังเดินทางไปนั่นแหละครับคือจะเดินไปก็ดีนั่งยานหรือนั่งเกวียนสมัยนั้นก็ดีนั่งรถก็ดี แต่ว่าทุกวันนี้บางทีเราคุยกันเสียงดัง ลั่นรถเลยครับภายในบ้าน นะบางทีคุยถ้าขากลับก็เหมือนกัน บางทีคุยเคยคุยบางทีได้ซองเท่านั้นเท่านี้อันนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งหรือแกะในรถอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือเป็นเสขิยวัตรหมดนะครับ ข้อที่13และ14 11 12นะครับเราจะไม่หัวเราะข้อ13 14พระภิกษุเราจะไม่พูดเสียงดัง เมื่อไปในบ้านและนั่งในบ้าน คือพูดให้ปกติครับว่าเสียงดังเนี่ยหมายความว่าอาจ ออกจะตะโกนหรือเปล่าหรือว่าพูดจนดังเกินไป ไม่พูดเรียบๆนะเมื่อไปในบ้านและนั่งในบ้านนะครับ13 14ข้อที่15และข้อที่16ก็คือ พระภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่นั่งโคงกายเมื่อไปในบ้าน หรือว่านั่งในบ้าน16นั่งในบ้านคำว่าโคงกายคือภิกษุบางทีนั่งแล้วชอบโยกตัว นั่งแล้วไม่นิ่งตัวไม่ตรง โยกไปโยกมาเอียงไปเอียงมาอย่างเงี้ยแสดงว่าในครั้งพุทธกาลมีเป็นแบบนี้นะครับจึงบัญญัติขึ้นมา สมัยนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ข้อที่17และ18พระภิกษุ พึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ไกวแขนเพื่อไปในบ้าน และข้อ18นั่งในบ้าน นะครับคือไขว้แขนไปบ้าน หรือว่านั่งในบ้านหมายความว่าแขว่งแขนไปบางทีเดินไปเงี้ยแขว่งแขนไป บางทีนั่งแล้วยังแขว่งแขนอยู่อย่างเงี้ยครับก็ไม่เรียบร้อย ข้อที่19พระภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่สั่นศีรษะไปในบ้าน ส่วน20ไม่สั่นศีรษะนั่งในบ้าน สั่นศีรษะ หมายความว่า นั่งไม่ปกติ นะสั่นหัวไปเรื่อยนะครับจะว่าเป็นโรคไหมก็ไม่น่าจะใช่นะครับบางทีภิกษุปกตินี่แหละครับเพราะว่าถ้าเป็นโรคก็คงไม่บัญญัติพระพุทธเจ้าทรงไม่บัญญัติ ในข้อที่21และ22พระภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เอามือค้ำกายเมื่อไปในบ้านและก็นั่งในบ้าน คำว่าค้ำกายก็คือมือเท้าพื้นนั่นเอง นะครับเหมือนนั่งไม่อยู่ นะครับคือนั่งไม่ตัวตรงมือก็ต้องไปข้างหน้าแต่เอามือค้ำอย่างเงี้ยแสดงว่าเอามือค้ำกายเมื่อขณะไปในบ้านและนั่งในบ้าน ข้อ23 23และ24พระภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่เอาผ้าคลุมศีรษะไปในบ้าน24นั่งในบ้าน นะฮะ23 24คลุมศีรษะก็คือผ้าอาบน้ำฝนก็ตาม หรือว่าจะเป็นผ้ารับประเคนก็ตามอังสะก็ตาม ไม่พึงเอาผ้าคลุมหมายความว่ากันร้อนบางทีกันร้อนเนี่ยสังเกตดูบางทีอยู่กลางแดดเอาผ้าคลุมแต่ถ้าหากว่า นั่งในบ้านหรือไปในบ้านอย่างเงี้ยคนอื่นเห็นก็ไม่เหมาะนะครับ ขนาดกลางร่มถ้าภิกษุถ้าไม่ป่วยไข้ ไม่เป็นไข้นะห้ามกางร่มเลยนะครับ อันนี้มาไปในบ้านหรือนั่งในบ้าน ข้อ25พระภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่เดินกระโยกเท้าไปในบ้าน เดินกระโยกเท้าเคยเห็นไหมครับบางคนเหมือนกับว่าเดินปลายเท้า บางคนอาจจะติดเป็นนิสัยนะครับความเคยชินตั้งแต่เด็ก แต่หากว่าบางคน เดินกระโยงเท้าบางทีเรียกว่า เหยียบไม่เต็มพื้นเท้านะอย่างนี้นะครับเรียกว่าไม่เรียบร้อย และข้อที่ 26 ข้อสุดท้ายนะครับ พระภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจะไม่นั่งรัดเข่าในบ้าน นั่งรัดเข่าก็คือชันเข่าแล้วก็เอามือรัดกอดเข่าอย่างนี้นะ มันเหมือนอาการเด็กๆ หรือว่าคล้ายๆเด็กที่อยู่ในท้อง มารดากำลังตั้งครรภ์เนี่ยบางทีคุดคู้นั่งคุดคู้ เพราะฉะนั้น 26 ข้อเสขียวัตรเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติทางกายทั้งนั้นเลยจำง่ายๆในบทสารูปก็คือรูปลักษณ์ของเรานี่เอง คือการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์ทั้ง6ระวังมือระวังแขนระวังตา นะกาย ทางมือทางแขนทางตา ก็อยู่ทางข้างนี้และทางศีรษะ แล้วก็เอ็นกายโครงกายนะครับอยู่ระบบร่างกายทั้งนั้นเลยคือเรื่องสารูปคือรูปลักษณ์ของเรานี่เองนะครับ 26 ข้อ วันนี้ก็พึงทำความศึกษานะครับว่าเราเคยนั่งไหม ที่ไปในบ้านแบบนี้ ถ้าหากว่านั่งแสดงว่าไม่ถูกต้องเป็นการทบทวนวินัยกันนะครับว่าถ้าเราไปนั่งแสดงว่านั่งไม่ถูกและนั่งค้ำกาย บางทีนั่งโยกตัวอันนี้ก็ไม่ถูกนะครับบางทีหัวเราะเสียงดัง บางทีการปฏิสันถานคุยกับโยมบางทีการหัวเราะนี่ก็ถือว่าไม่ถูกนะครับ ยิ้มได้แต่ไม่หัวเราะหรือเวิร์กผ้าบางทีบางองค์สังเกตดู บางคนที่ อายุมากหน่อยเข้าในบ้านก็เวิร์กผ้าพาดไปที่ไหล่เห็นนมนะครับบางทีเห็นนมอย่างนี้ก็ไม่เหมาะ นะครับเวิร์กผ้าจนเกินไปหรือการมองหรือการพูด อย่างนี้นะครับก็พึงทำความศึกษาเป็น ความรู้แล้วก็เพื่อรักษาความศรัทธาความเลื่อมใสของเราให้เป็นสมณสารูปที่ดีนะครับวันนี้ก็หยุดไปเพียงเท่านี้ 20 ข้อนะครับก็ต่อไปกับพระพร้อมกันครับ